เราเกิดมาในภพภูมิของมนุษย์ เมื่อเราจากโลกนี้ไป เราเคยได้ยินมาตลอดว่าวิญญาณมักจะมาขอส่วนบุญจากเรา แสดงว่าเมื่อเราจากภพภูมิของมนุษย์ไป ภพภูมิอื่นแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะพิจารณาธรรมหรือสร้างบุญได้ใช่ไหมครับ
เอาทำความเข้าใจก่อนนะว่าคนที่ตายไปแล้วนะมันก็เกิดแล้ว
ครับ
ไม่ใช่คำว่าวิญญาณมาขอเนี่ย ก็น่าจะเป็นภพหนึ่งของคนที่ตายแล้ว แล้วก็เป็นภพของอะไรก็อาจจะเป็นภพของสัมภเวสี
ครับ
สัมภเวสีคือผู้แสวงหาแดนเกิด หรือไม่ก็ภพของอสุรกาย อสุรกายแปลว่าผู้ไม่กล้าแสดงตน หรือไม่ก็เป็นภพของเปรตคือผู้ขอส่วนบุญ
ครับ
นั่นคือเกิดแล้ว คือตายปุ๊บก็เกิดปั๊บส่วนจะเกิดเป็นอะไรขึ้นอยู่กับกรรมพาไป จะบอกว่าตายแล้วเป็นวิญญาณอันนั้นไม่น่าจะถูก ไม่น่าจะถูกคือตายแล้วก็เกิดแล้วแต่เกิดเป็นอะไรขึ้นอยู่กับกรรมนำพาไป ส่วนที่บอกว่าถามว่า ตายแล้วไม่มีโอกาสได้ทำบุญด้วยตัวเองหรือ ก็สัมภเวสีก็เป็นผู้แสวงหาแดนเกิดก็ไม่มีโอกาสจะทำบุญหรอก
ครับ
มันก็เหมือนกับคนที่ คุณเคยไปผับไปบาร์ไหม
เคยครับ
ถ้าหากว่ามีพระไปบิณฑบาตในผับขณะที่คุณกำลังเมามันนั่นคุณจะใส่บาตรไหม
ไม่ครับ
นั่นไงพอกันเลย
<laughs> ครับผม
นั่นแหละคือพวกอสุรพวกสัมภเวสีล่ะ
ครับ
คือไม่ปรารถนาจะบำเพ็ญบุญ ไม่ต้องการบำเพ็ญบุญ แล้วก็ไม่คิดว่าบุญมันจะมีผลอะไรแต่สำหรับตนเอง
ครับ
แล้วก็พวกอสุรกายคุณเคยเห็น คนที่หวาดกลัวสะดุ้งผวาหรือว่าเป็นโรคจิตหลอนจิตประสาทไหม
เคยครับ
รู้สึกคุณนี่เห็นทุก
ผมโตมาในบ้านนอกครับ แล้วก็ พบเจอกับผู้คนหลากหลายแทบจะทุกแนวเลย ไม่ว่าคนติดยา
อืม
คนบ้า คน
อืม
ไม่สมประกอบ หรือคนพิการ คือผมโตมาปุ๊บผมก็เจอเลยครับ อยู่ในสังคมแบบนั้นเลย
อืม
แล้วผมคิดว่าอาจจะเป็นพรก็ได้ที่ผมสามารถออกมาจากสังคมแบบนั้นโตขึ้นมาแล้วมีศักยภาพ ในแบบทุกๆวันนี้ได้ อาจจะเป็นพร
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์โดยตรงในการดำรงชีวิตแต่อยากจะบอกว่า
ก็ได้ครับ ครับ
สังคมแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าสังคมของอสุรกาย
ครับ
ผู้ไม่กล้าจะเผชิญโลกต่อความเป็นจริง ไม่กล้าที่จะยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตน เมื่อถึงคราวความจริงที่ตัวเองหนีและปฏิเสธไม่ได้ปรากฏขึ้น
ครับ
พวกนี้ก็จะทุรนทุรายทุกข์ทรมาน อย่างแสนสาหัสแล้วคิดว่าเขาพร้อมที่จะทำบุญไหม
ไม่ครับ
เนี่ยเหมือนกัน สัมภเวสีแล้วก็เปรตก็เหมือนกันผู้ล่องลอยสัมภเวสีคือผู้ล่องลอยไปเรื่อยๆเหมือนกับสายลม งั้นคุณลองไปชวนคน เขาใช้คำว่าอะไรแถวแถวสนามหลวงอะ พวกเล่ร่อน
อ่าครับ
ไปชวนพวกเล่ร่อนทำบุญดูมั่ง คิดว่าเขาจะทำไหม
ไม่ครับ
เหมือนกัน นั่นแหละคือสัมภเวสีพวกเปรตก็มีลักษณะเหมือนกับคนที่ตะกลุ่มตะกามตะกะเหมือนกับนักการเมืองที่โกงกินบ้านเมืองอะ
ครับ
ลองไปบอกว่าให้มันหยุดโกงดูบ้างได้ไหม
<laughs> ไม่น่าจะได้ครับ
ไม่น่าจะได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น เปรตอสุรกายสัมภเวสี พวกนี้ ทำบุญไม่ได้
ครับ
ทำความดีไม่ได้ เว้นเสียแต่ว่า เขาจะมีเหตุปัจจัยของการที่ครั้งหนึ่งเขาเคยได้ทำมา
ครับ
และสัญญาขจิตเขาจดจำไว้แล้วกรรมมันแสดงตนออกมาเป็นอุปถัมภพกรรม อุปถัมภพกรรมกรรมเลี้ยงดูเขาให้ได้ไปเจอกับท่านผู้มีบุญ
ครับ
ซึ่งเป็นญาติเป็นคนที่เคยการุณอุปถัมภ์กันมาอย่างนี้อนุเคราะห์ได้ ช่วยเหลือได้แต่แม้ที่สุด ไม่เคยทำอะไรมาเลย แล้วอยากให้คนอื่นช่วยเรา ไม่เคยให้ใครมาเลย ไม่เคยคิดถึงญาติมาเลยแต่ทุกข์ทรมานและอยากให้คนอื่นช่วยเราก็ยากแม้ญาติจะพยายามช่วยก็รับยาก
ครับ
จนกว่าสัตว์เหล่านั้นที่ตายไปแล้วจะนึกถึงญาติตนนั้นคนนั้นได้ แล้วจึงจะมาแสวงหาว่าเขามีบุญอะไรเผื่อแผ่เราได้บ้าง
อืมครับ
ซึ่งมันก็นานแสนนานมากกว่าเขาจะผ่านพบอุปสรรคขวากหนามผ่านความทุกข์ความบีบคั้นสารพัดอย่างจนมาระลึกได้ว่าโอ้เราเคยมีญาติคนหนึ่งนะเคยสนิทกันพูดคุยกัน เคยชวนกันทำดีแต่เราไม่ได้ไปทำกับเขาเราลองไปหาเขาดูหน่อยซิอะไรประมาณนั้น
ครับ
ซึ่งมันก็ยาก ถึงไปหาแล้วบางทีญาติคนนั้นไม่นึกถึงเราเลยก็ไม่มีสิทธิ์จะได้รับความอนุเคราะห์ เพราะฉะนั้นโรคหลังความตายมันเป็นโรคที่ น่าเศร้าสำหรับคนที่ ไม่เคยสั่งสมบุญคุณงามความดี แต่มันเป็นโรคละลาลื่นเริงสำหรับคนที่มีบุญกุศลมหาศาล เขาจะอยู่ได้อย่างสุขสบาย
ครับ
จบ
สาธุครับ